อ่า ยายเป็นมะเร็ง แม่เป็นมะเร็ง แล้วก็ฝ่ายพ่อเป็นโรคกระดูก ถ้าพันธุกรรมเป็นอย่างนี้ ให้หนูนั่งกรรมฐานนะ หนูนั่งกรรมฐาน หนูรักษาศีลแปด ทำไมต้องศีลแปด เพราะศีลแปดมันสามารถอะ สามารถถ้าเกิดเราขาดใจตายเราก็เป็นเทวดาเลยศีลแปด เราพอเรานั่งไป วิธีนั่ง ดูลมหายใจแล้วก็แผ่เมตตา หากข้าพเจ้า เกิดอยู่ในเผ่าพันธุ์ที่มีโรคร้าย หากปู่ย่าตายายของข้าพเจ้าเป็นโรคมะเร็ง เป็นโรคที่รักษาไม่หาย ขอบุญกุศลจากการนั่งนี้จงเยียวยาให้ปู่ย่าตายายของข้าพเจ้าที่เป็นโรคร้ายตายเหล่านั้น จงมีส่วนในบุญและหลุดพ้นจากโรคร้ายเหล่านั้น มันก็จะหยุดที่เราที่หลานก็จะไม่เป็น เข้าใจไหม เราไม่ต้องมามองดูใครที่ป่วยเหมือนเรา ป่วยเหมือนเรา แล้วก็ เมื่อเช้ามีน้องมาคนหนึ่งบอกว่าตายไปหมด ตายไปทีละคน ตายไปทีละคน สิ่งที่แม่เห็นนะว่า ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นของน้อง